ในช่วงที่สองของรายการนะครับในช่วงของท่องไปในโลกของเด็ก วันนี้จะยังคงอยู่กับตั๊กแตนและเราจะพาไปดูนะครับว่าวันนี้พี่โคศกจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับตั๊กแตนให้กับเด็กๆได้รับรู้กันบ้างขอเชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ
อัลฮัมดุลิลลาฮ์
สนับสนุนโดย ร้าน muangpla จตุจักร สอง มีนบุรี จำหน่ายอุปกรณ์เลี้ยงปลา สวนน้ำ อุปกรณ์น้ำพุ ศูนย์สอง เก้าหนึ่งแปด เก้าสี่สี่ศูนย์
อัลฮัมดุลิลลาฮ์
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
สัปดาห์ที่แล้วสามพิธีกรตัวน้อยของท่องไปในโลกของเด็กก็ร่วมมือกับเพื่อนอีกสามคนไปจับตั๊กแตนกัน ปรากฏว่าจับไม่ได้สักตัวเลยนะ มาดูกันครับว่าสัปดาห์นี้พวกเขาจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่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  อัสสลามุอะลัยกุมครับพี่โกศก เดี๋ยวผมจะพาน้องๆไปจับตั๊กแตนก่อนนะครับ น้องๆลุยกันเลย
เย่ จับตั๊กแตนกัน อ้าว รองเท้าผมหลุดครับบังกิฟลี่
กลัวตั๊กแตนเหรอครับน้องมุสเมน เลยตื่นเต้นจนรองเท้าหลุดเลยอ่ะ มาบังกิฟลี่ใส่ให้
ยาซากัลลอฮุคอยรอนครับบังกิฟลี่ ตั๊กแตนอยู่ไหน ฮู้ฮู้ อยู่ไหนคะ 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 บังกิฟลี่ อุ้มผมหน่อยครับ ผมกลัวตั๊กแตนต่อย
ไหนว่าไม่กลัวตั๊กแตนไง งานเนี้ยบังอุ้มน้องมุซัมมินแล้วบังจะจับตั๊กแตนได้ยังไงอ่ะเนี่ย
อุ้มผมไปด้วย จับตั๊กแตนไปด้วยก็ได้ครับ ผมไม่ว่าอะไรหรอกครับ ผมไม่เมื่อย
ก็น้องมุซัมมินไม่ต้องอุ้มบังนี่ครับ งั้นลงไปเดินเลย เดี๋ยวบังจะสอนวิธีการจับตั๊กแตนให้นะ
ทำยังไงครับ เดี๋ยวผมจะได้ไม่ถูกตั๊กแตนต่อย
ก็ต่อยตั๊กแตนก่อนสิครับแหม ง่ายเดียวอ่ะนี่ไงอ่ะหนึ่งสองหนึ่งสอง พี่โคโซก็อุตส่าห์มาดูนึกว่าบังกิฟลีจะสอนเทคนิคอะไรดีๆอ่ะนั่นเหมือนน้องกัสมีจะเจอตั๊กแตนแล้วนะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
น้องๆยังคงค้นหาตั๊กแตนกันต่อไปครับ แต่ดูเหมือนยังจะหากันไม่ได้เลยนะสงสัยต้องกลับบ้านมือเปล่ากันซะแล้วนะเนี่ยน้องๆผมว่าเราต้องปฏิรูปวิธีการหาตั๊กแตนของเรากันก่อนนะครับ ก่อนจะลงมือจับตั๊กแตนกัน
จริงด้วยค่ะ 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 กัสมี่คะ เป็นเพราะเราไม่มีเครื่องมือในการหาตั๊กแตนหรือเปล่าคะ เราเลยหาจับตั๊กแตนกันยังไม่ได้สักทีเนี่ย เครื่องมืออะไร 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 จับตั๊กแตนก็ต้องใช้สวิงสิคะ น้องกัสมี่ นั่นไงคะ นั่นไงคะ นั่นไงสวิง จริงด้วยค่ะ สวิงอยู่นั่น ไปเอามาจับตั๊กแตนกัน
หลังจากน้องๆได้สวิงมาแล้วมาดูกันครับว่าเขาจะจับตั๊กแตนได้กันคนละกี่ตัว อ้าวนั่นใครอ่ะกำลังไล่จับตั๊กแตนอยู่เนี่ยเดินมาคนเดียวด้วย
ผมเองครับพี่โกศก พอมีสวิง ผมเลยกล้าจับตั๊กแตนหน่อย ยังไงตั๊กแตนคงมือไม่ยาวเท่าผมหรอกครับ
แล้วคนอื่นหายไปไหนกันหมดล่ะครับเนี่ยน้องมูซัมมิน
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับพี่โกศก สงสัยจะกลัวตั๊กแตนกัน อ้าว นี่ใครมาวางสวิงอันใหญ่ทิ้งไว้เนี่ยครับ เอ๊ะ นั่น ผมเห็นอะไรแวบๆ ตั๊กแตนแน่เลย ผมเอาสวิงครอบตั๊กแตนก่อนนะครับ
สู้ๆครับน้องมูซัมมินพี่โหสกเป็นกำลังใจให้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 
นี่ไงครับ ผมจับได้แล้ว พี่โกศก แมลงตัวใหญ่มากครับ ดิ้นจะหลุดจากสวิงของผมแล้วครับ พวกเรามาช่วยแล้วค่ะน้องมูซัมมิน นี่แน่เจ้าตั๊กแตน
บังกิฟลี่เองครับไม่ใช่แมลงแต่กระแตนที่ไหนจะหล่อขนาดเนี้ยเฮ้อ
คุณตั๊กแตนปลอมตัวมาเป็นบางกิฟลี่ใช่ไหมครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับว่านี่คือบางกิฟลี่
ช่วยด้วยอ่ะช่วยด้วยน้องกัสมี่มาช่วยบังด้วยอ่ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
อิซาก็เล่าคอยรอนครับน้องกัสมี่
ตั๊กแตนหลุดแล้ว ทุกคนช่วยกันจับด้วยครับ ตั๊กแตนปลอมตัวเป็นบางกิฟลี่
กลัวแล้วครับกลัวน้องมุซามินแล้วอย่าจับบังกิฟลี่อีกเลยนะครับสงสัยน้องๆคงไม่จับตั๊กแตนกันแล้วล่ะครับเนี่ยดูซิไล่จับบังกิฟลี่กันอย่างเดียวเลยเนี่ยอืมกลับบ้านกลับบ้านไม่ต้องจับตั๊กแตนกันแล้วมัวแต่มาจับบังกันเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ
ไม่กลับ ไม่กลับ ไม่กลับ
ไม่กลับไม่กลับพวกเราจะจับตั๊กแตนกันต่อครับอ้าวจะกลับกันแล้วเหรอครับยังจับตั๊กแตนกันไม่ได้เลยนะเนี่ยฮะ
พี่โคศกขา หนูว่ากลับกันก็ได้นะคะ เพราะเจอแต่แมลง ไม่เจอตั๊กแตนเลย หนูเดินหาหลายรอบแล้วเนี่ย
เอาเอาเอากลับก็ได้ครับเดี๋ยวให้บังกิฟลี่พากลับแล้วกันนะครับ
ก่อนกลับ หนูอยากรู้ค่ะ ที่นี่แมลงเยอะมาก แล้วคำว่าแมลงภาษาอังกฤษเนี่ยคือคำว่าอะไรคะ
พี่โคศกต้องตอบอีกแล้วเหรอครับเนี่ยฮะ โอเคขอค้นทาง Google ก่อนแล้วนะครับพี่โคศกภาษาอังกฤษอ่อนแออ่อนแอนะ อ้อคำว่าแมลงเนี่ยภาษาอังกฤษคือคำว่า insect อ่ะน้องๆอ่านตามพี่โคศกนะครับ insect แปลว่าแมลง
พี่โคศกขา แล้วคำว่าแมลงในภาษาอาหรับล่ะคะ แปลว่าอะไร
คำว่าแมลงในภาษาอาหรับเหรอครับแม่ ง่ายๆเลยนะก็คือคำว่าฮัชรอตุนนะครับน้องๆอ่านตามพี่โคศกนะครับ ฮัชรอตุนแปลว่าแมลง
พี่โคศกขา หนูสงสัยเหมือนเดิมค่ะ คำว่าแมลงในภาษามาเลย์แปลว่าอะไรล่ะคะ
น้องฮันน่าเนี่ยเตรียมตัวสู่ประชาคมอาเซียน เอ อี ซี เหมือนน้องมูซัมมินเลยนะครับเนี่ยคำว่าแมลงในภาษามาเลก็คือคำว่าอีบูครับอ่านตามพี่โคศกนะครับอีบูแปลว่าแมลง
พี่โคศกคะ แล้วภาษาจีนล่ะคะ แมลงคือคำว่าอะไรคะ
มาสุดท้ายที่ภาษาจีนทุกทีเลยนะครับน้องๆเนี่ยคำว่าแมลงในภาษาจีนคือคำว่าคุณชง น้องๆอ่านออกเสียงตามพี่โคศกนะครับคุณชงแปลว่าแมลง
พี่โคศกขา ยาซากันลาหูคอยรอนนะคะ ที่สอนภาษาให้กับหนู เดี๋ยวหนูลองไปจับตั๊กแตนกันต่อก่อนนะคะ
وإذا القبور بعثرت.
وإذا القبور بعثرت.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
เอาแล้วครับอุปกรณ์พร้อมสวิงพร้อมภาษาก็พร้อมแล้ว ลุยกันเลยครับน้องๆ มาจับตั๊กแตนกันครับน้องมุสมิล
ไม่เห็นมีเลยครับ ผมยืนมองดูอยู่นานแล้วนะครับ มังกิฟลี่ขา หนูจับได้หลายตัวเลย แต่หนูไม่รู้ว่าที่จับได้คือตั๊กแตนหรือเปล่า
เฮ้ยเกือบได้แล้วอ่ะ
มังกิฟลี่ขา ทำไมมัวแต่ไล่จับตั๊กแตน ไม่ยอมตอบหนูเลยอ่ะ
อ้าวน้องฮันน่าทำไมทำหน้าตาเบื่อๆอย่างนั้นล่ะครับมีอะไรให้พี่โคศกช่วยไหมครับ
พี่โคศกขา นี่ หนูจับได้แล้วค่ะ แต่พี่โคศกรู้ไหมคะ ว่าตั๊กแตนกับแมลงเนี่ย มันต่างกันยังไง หนูไม่รู้ว่าที่หนูจับได้คืออะไร
น้องฮันน่าครับตั๊กแตนก็คือแมลงครับแมลงเนี่ยมีหลายชนิดมากมายเลยนะครับตั๊กแตนก็คือแมลงชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ
พี่โคศก ทำไมแมลงถึงมีหลายชนิดคะ
น้องฮันน่าครับแมลงเนี่ยจะมีความสามารถในการปรับตัวได้ดีมากทำให้สามารถดำรงเผ่าพันธุ์ได้ดีแมลงจึงมีความหลากหลายมีจำนวนและชนิดมากกว่าสัตว์ประเภทอื่นๆอีกนะครับ และเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจำนวนประชากรมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับมากกว่าคนเยอะเลยนะจะบอกให้
พี่โฆษกขา การที่แมลงมีเยอะแยะขนาดนี้ แมลงมีประโยชน์อะไรบ้างหรือเปล่า
ประโยชน์ของแมลงก็แล้วแต่ว่าเป็นแมลงอะไรนะครับ แต่แมลงบางประเภทก็ถูกคุณหมอนำไปทดลองเพื่อใช้ในการผลิตยาเพื่อมารักษาคน แมลงบางอย่างก็ช่วยผสมพันธุ์พืชต่างๆ หรือแมลงบางชนิดก็ช่วยกำจัดศัตรูพืชอื่นๆ อย่างแตนเบียนไข่เนี่ยก็จะช่วยทำลายไข่ของหนอนเจาะลำต้นข้าวนะ ไข่ของมวลลำไยหรืออย่างหนอนกระทู้เนี่ยก็จะช่วยทำลายจอกแหนได้นะครับ ประโยชน์ของแมลงนี่มีอีกเยอะเลยนะครับน้องๆนะ รู้ไหม
พี่โฆษกขา หากมีแมลงมีประโยชน์ แล้วมันมีโทษบ้างไหมคะ
ของที่มีประโยชน์ก็อาจจะมีโทษได้บ้างนะ เป็นเรื่องปกตินะครับน้องฮาน่า โทษของแมลงที่พบเห็นง่ายก็คือ แมลงสาบชอบไปวิ่งเล่นในครัวทำส่งกลิ่นเหม็นตามถ้วยชามและตู้อาหารที่ไปเกาะ หรือแมลงบางชนิดก็กัดต่อยคนจนเป็นอันตรายได้นะครับ เช่น ต่อแตนมดตะนอยบุ้งร่านนะแมลงพวกที่เป็นศัตรูพืชเสียเองก็มีนะครับ เช่น มวนด้วงและก็หนอนผีเสื้อนั่นเองนะ ที่สำคัญที่สุดก็คือแมลงบางประเภทเนี่ยเป็นพาหะนำโรคมาสู่คนอย่างเช่นยุงในเวลามากัดก็ทำให้น้องๆเป็นไข้เลือดออกได้นะ หรือแมลงวันก็อาจทำให้น้องๆเนี่ยเป็นโรคอหิวา โรคท้องร่วงได้นะน่ากลัวมากเลยนะเนี่ยต้องระวังกันให้เยอะๆนะ น้องฮันน่าต้องระวังดีๆนะครับ อย่าเข้าใกล้แมลงที่เป็นอันตรายเด็ดขาดนะครับอีน่ากลัวน่ากลัว
อินชาอัลลอฮ์ค่ะพี่โฆษก หนูจะไม่เข้าใกล้แมลงที่เป็นอันตราย หนูไม่อยากเข้าโรงพยาบาล เดี๋ยวคุณหมอจับหนูฉีดยาอีก ฮี่ น่ากลัว น่ากลัวค่ะ
น้องๆครับ แมลงเนี่ย มีเยอะมากมายมองไปทางไหนหัวมันก็ปวดไม่ใช่ แมลงเนี่ยมีเยอะแยะมากมายหลายประเภทเลยนะครับ อัลลอฮ์ทรงสร้างให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยก็ให้มีลักษณะที่แตกต่างกันไป ซึ่งประโยชน์ที่แตกต่างกันของแมลงหรือสัตว์ต่างๆเนี่ย ก็เป็นมนุษย์เราแหละที่ได้ประโยชน์นะ แต่การที่แมลงมีประโยชน์เนี่ยบางตัวก็มีโทษอันตราย การที่น้องๆจะรู้ว่าตัวไหนมีประโยชน์ตัวไหนมีอันตรายเนี่ยน้องๆก็ต้องศึกษาต้องเรียนหนังสือต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะครับ อินชาอัลลอฮ์หากเราอ่านหนังสือเยอะๆศึกษาหาความรู้เยอะๆเราก็ยิ่งขอบคุณในอัลลอฮ์มากยิ่งขึ้นนะ เราก็จะยิ่งเข้าใจว่าอัลลอฮ์นั้นทรงเมตตาต่อสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมากมายแค่ไหน อัลฮัมดุลิลลาห์
ก่อนหนูจะกลับไปอ่านหนังสือ เดี๋ยวขอหาตั๊กแตนให้ได้ก่อนนะคะ ถ้าไม่เจอตั๊กแตน เจอแมลงอื่นๆก็ยังดีค่ะ
น้องลีน่าจับตั๊กแตนได้แล้วเหรอตัวใหญ่จุงเบยอ่ะขอพี่ตัวหนึ่งสิครับ พี่ขี้เกียจจับเองอ่ะเฮ้อ
ขอตัวหนึ่ง ขอตัวหนึ่ง ขอตัวหนึ่งค่ะ
ในที่สุดก็เป็นน้องลีน่าเองนะครับที่จับตั๊กแตนได้ งั้นน้องๆก็รีบกลับบ้านไปอ่านหนังสือกันต่อเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมขยันเรียนกันนะครับน้องๆ พี่โคศกขอแวะไปกินข้าวมื้อสายก่อน เพิ่งกินข้าวมื้อเช้าแต่ตอนนี้หิวอีกแล้ว บ๊ายบาย อัสสลามุอะลัยกุม
الحمد لله.
นึกถึงอุปกรณ์ตกปลา นึกถึงร้านน้องจอกอควาเรียม ที่มีอุปกรณ์ตกปลาทุกชนิดให้ท่านได้เลือกสรร ร้านน้องจอกอควาเรียมจำหน่ายอุปกรณ์ตกปลา ไม่ว่าจะเป็นรอกตกปลาทั่วไป รอกตีเหยื่อปลอม คันเบ็ด เหยื่อจริง เหยื่อปลอม ร้านน้องจอกอควาเรียม ยังจำหน่ายอุปกรณ์เสริมสำหรับนักตกปลาอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรือไฟเบอร์ เรืออลูมิเนียม มอเตอร์ไกด์ เสื้อชูชีพ ถุงมือ หมวกกันแดด และแว่นตา ร้านน้องจอกอควาเรียม ให้บริการโดยพนักงานที่รู้จริงเรื่องการตกปลา ตั้งอยู่ที่ซอยสุเหร่าไฮยีมีนาใกล้ตลาดหนองจอก โทรสอบถามรายละเอียดหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า แปด แปด สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท muangpla ดอท คอม
يا خالقنا.
ผมโรงฆ่าสัตว์แพะแกะนเรศฟาร์มครับจำหน่ายเนื้อแพะเนื้อแกะทุกชนิดตัวเป็นทำกุรบันทำอากิกอได้ชำแหละเนื้อเป็นชิ้นส่วนทั้งตัวได้และมีห้องเย็นสามารถขนย้ายและส่งออกได้ทั่วประเทศและสามารถนำส่งออกได้ด้วยเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาตรฐานแห่งแรกของประเทศไทยและมาตรฐานฮาลาลจาก จุฬาราชมนตรีแห่งประเทศไทยด้วยครับ
จัดจำหน่ายเนื้อแพะและเนื้อแกะ ทั้งปลีกและส่งทั่วราชอาณาจักร โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ห้า หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า แปด สอง สาม
الودود.
เอ เค เอ เอ็น จำหน่ายสินค้าคุณภาพ คันเบ็ดหลากหลายยี่ห้อ รอกหลากหลายราคา มีอะไหล่บริการรับประกันอะไหล่แท้ เอ เค เอ เอ็น โทร ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สี่ สอง ห้า สาม เก้า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เค เอ เอ็น แท็คเกิล ดอท คอม
ทำยังไงถึงสีจะสวยนะ อยากแข็งแรงอ่ะ อาหารอะไรกินแล้วบ้านไม่สกปรกนะออปติมัมสิครับ ปลาสีสวยน้ำไม่ขุ่น มีวิตามินซีและอี ว้าว ออปติมัม
ความรื่นรมในบ้านย่อมเป็นสิ่งที่ใครๆก็ถวิลหา muangpla ศูนย์รวมอุปกรณ์แต่งสวนน้ำและอุปกรณ์เลี้ยงปลา ทั้งต้นไม้น้ำ เรซิน ชุดน้ำพุ ชุดน้ำล้น ไฟใต้น้ำ รวมถึงอุปกรณ์ตู้ปลาหลากหลายแบบ หาซื้อได้ที่ ร้าน muangpla จตุจักร สอง มีนบุรีโครงการ แปด เปิดวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ โทร ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง แปด เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท muangpla ดอท คอม บริหารงานโดยฮัจญีอับดุลรอชีดและฮัจญะฟาริดะห์ตุวสิน
มัมมี่โอแล้วเราสบายจงส่งเสียงพลัน มัมมี่โอแล้วเราโตไวจงส่งเสียงพลัน มีมีโอเรามีความสุขจงส่งเสียงพลัน ชอบเป็นเสียงเดียวกัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อความสุขของเจ้าเหมียว มีแมวต้องมีโอ